มาพี่น้อง จะพาหมักไก่ ยายสิพาหมักไก่ มื้อนี้เป็นเช้าวันที่ 22 เดี๋ยวเบิ่งหน้ายายจักคราวก่อน สิเอาหยังใส่แหน่ โอ้ รสดีนี่ก็เป็นก้อนเลย ทุกอย่างกะเอา หมักไก่ ตำตะไคร้ พริกไทย ใส่กระเทียมเล็กน้อย ใส่ข่าเล็กน้อย รากผักชีหอม ยายสิหมักไก่ เอาเกลือใส่ก่อน เอามือโลด มันต้องใส่ให้มันนั่นดิ หลายเติบ อันนี้บ่ให้อันนั้นเด้อพี่น้อง ปากไผปากมันเนาะ นี่ อันนี้รสดี ใส่กะเอา ใส่หลายก็บ่แซ่บดอกพี่น้อง ต้องเอาเกลือเน้นหนัก นึ่งไก่เวลาเฮานึ่งแล้วมันสิได้นัว ยายก็สิเอาซอสฝาเขียวใส่ กะเอาคือกัน น้ำมันหอย ประมาณ 2 ช้อน ผงชูรสก็กะเอาคือกัน ใส่หลายก็บ่แซ่บดอก ใส่หลายแซ่บหลายแม่นอยู่ แต่ว่าเฮาใส่เกินแล้วมัน นึ่งไก่มันเป็นจั่งใดล่ะ ยายก็สิหมักไว้อีกจักพักหนึ่ง เอามือซาวโลดแหล้ว เฮาเฮ็ดกินเองเนาะ เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดไปประกวดทางใดดอกจ้ะ ไก่ยังแข็งแน่อยู่ ยายก็เอาน้ำเติมจักหน้อยหนึ่ง เพราะว่ายายก็สิหมักไว้อีกประมาณจักเป็นชั่วโมง แล้วแต่ตามไก่อ่อน กะว่าเครื่องมันเข้า หอมแล้วเด้อ ใบบักกูดกับตะไคร้นี่ โอ้ ใบบักกูดกับใบตะไคร้ฮองใต้ หรือบ่ใส่ก็ได้ ผู้ลางคนก็บ่มักเด้อใบบักกูด ไก่ห้าขาหกขาบอกหนึ่งสอง สามสี่ ห้าต้นขาใหญ่เลยพี่น้อง ขาใหญ่ขนาดเลย ซ้ำนี่แล้วคนเล่คนเล่คนเล่ หยอดน้ำไปจักหน้อยนึง แยกกะสิมักไว้บาดนี้ เรียบร้อยแล้ว คว่ำหน้าลง นี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มักไว้จะข้าว จัก ย่างกี่ไรก็จัก30 นาที แต่ว่าคันเฮาฟ้าวว่าเฮาฟ้าวเฮาก็ พอตะไคร้อ่อนกะว่าเข้าน้ำเข้าเนื้อเฮาก็ ดึงโลด ล้างมือก่อนพี่น้อง ย่าเกี่ยมเครื่องน้ำจิ้มไว้เรียบร้อยแล้ว บ่เฮ็ดหลายดอก เปลืองพริก กระเทียม2 กีบ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดกินไปซะแล้วแต่ละมื้อละเว้น ต้มกับ พ่อปานนั่น คันบ่กินฮ้อนๆก็บ่แซ่บ ทอดกับพ่อปานนั่นเปลี่ยนเป็นหนึ่งโดนๆจังหนึ่งเที่ยหนึ่ง
ไม่ได้แล้ว
บ่
เนี่ย
ส่ำนี้ล่ะพี่น้องยายสิเกียมหาเครื่อง ใบตะไคร้มาโพะซึ่งโพะหยังกัน